Make Awake คุ้มค่าตื่น ชัตเตอร์ลั่นที่ฉะเชิงเทรา คือน้องชอบทำขนมเป็นทุนเดิมตั้งแต่สมัยตอนเรียนพ่อเห็นก็สนับสนุนที่บ้านเป็นคนสะสมไม้มีไม้สักอะไรอยู่เลยสร้างที่นี่ขึ้นมา
ตอนนั้นซื้อบ้านต่อเขาทั้งหลังอะค่ะ ที่เขาขายทั้งหลัง
มาแยกชิ้น
ใช่
คือคุณพ่อคิดว่าเอาละลูกชอบสิ่งนี้เหล่านี้พ่อแบบชอบไหมเอาเลยลูกทำเลย ทำไม character เราถึงเป็นสไตล์แบบอังกฤษเลย
ตอนมาคือเคยบอกเขาว่าหนูอะชอบแบบที่มันเป็นเหมือน
ยุโรป
สามเหลี่ยมแบบเนี้ยสถาปนิกหนูอะจะบอกหนูตลอดว่าเออน้องออมแบบเทรนด์อะมันมาแล้วมันไปนะอยากให้น้องออมชอบมันจริงๆหนูบอกคอนเซปต์สถาปนิกว่าหนูไม่อยากให้คนเข้ามาในร้านหนูแล้วรู้สึก stun แล้วมันสวยแค่ครั้งแรกที่มาพี่แต่อยากให้เรา
ให้รู้สึกมันคลาสสิก
อยู่กับมันได้ทุกวันมาได้บ่อยๆแล้วอยากกลับมาอีก
เข้าเรื่องของการกินกันเลยดีกว่าจะบอกว่าเค้กต่างๆเนี่ยก็เป็น homemade แล้วก็น้องออมก็ทำเองทุกสิ่งอย่าง กินอะไรก่อนดีจุดนี้ลาเต้กระต่ายน้อยของเรา เอาไม่ใช่ผึ้งเหรอหรือว่าจะเป็นกระรอกหรือว่าจะเป็น พอแล้ว อ๋อเหรอ หอมกาแฟนมขึ้นมาอร่อยมากค่ะดีเลยสตรอเบอรี่ชีสพาย รสชาติของชีสด้านบนเนี้ยมีความหอมทานง่ายบางเบาดีค่ะดีนี่เลย coconut อเมริกาโน่เลย อันนี้คือดูดเข้าไปเหมือนกินน้ำมะพร้าวแต่มีกลิ่นกาแฟคือน้ำมะพร้าวนี่มันจะมีความจืดที่เจือเข้าใจไหมมันคือสิ่งนั้นแล้วมันหอมกาแฟแล้วมีกลิ่นมะพร้าวขึ้นมาหนึ่งในเมนูที่เราให้ติด top chart เลยเหมือนกันสลับกันมาที่เค้กอวาเวตนี่ อร่อยค่ะนุ่ม ดี มากๆ
อันนี้เป็นขนมปังทำเองไอศครีมก็ทำเองค่ะอันนี้เป็นเมเปิลไซรัป
เราจะทานทุกอย่างไปพร้อมกันนะเราจะมีขนมปัง เราจะมีวิปครีมเราจะมีโฮจิชาตัวนี้โฮจิชาคืออะไรชาญี่ปุ่นที่เขาไปคั่ว เยี่ยมยอดกันไปเลยอร่อยมากเด็ดดีมาก คอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยคนอาจจะคิดจริงๆการตั้งคอนเซปต์ร้านเนี่ยนะมันก็สามารถจะตั้งเป็นอะไรได้นึกออกปะของเราเนี่ยมันสัมผัสได้เต็มๆ
Joyful Experience in Town อะแบบอยากให้มาสร้างเสริมประสบการณ์ในแบบละแวกนี้ เพราะว่าที่นี่แบบเหมือนทุกคนถามว่าที่นี่มีอะไรหรอ หรือว่าที่นี่เขามีอะไรกันทำไมคนถึงมาที่นี่เยอะ
เราต้องสปชเนาะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตเนาะจุดนี้เนาะต้องมาด้วยตัวเอง คอมเมนต์ไม่เต็มเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อจากคาเฟ่มาเป็นที่พักกันบ้างที่นี่อุ้ยแจ้ง เราอะไม่ได้นึกค่ะว่าเขาจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้นะก็จัดได้ว่าครบเหมือนกันนะคะข้างล่างมีทั้งของฝากอาหารมาที่เดียวครบถ้วนกระบวนความแล้วก็ถ่ายรูปเก๋ๆแล้วก็บอกเพื่อนว่าฉันอยู่ฉะเชิงเทรานะห้องพักห้องนี้น่ารักมากแล้วก็เข้ามาในนี้นี่ไงดูเข้ามาในห้องคือห้องจะเป็นอย่างนี้เลยนะขึ้นข้างบนก็ได้ อ้าย มันคืออย่างนี้แหละเนี่ยแล้วก็มีทีวีสบายห้องไซส์ที่กระทัดรัดแล้วมีการแบ่งสัดส่วนที่เจ๋งแล้วห้องน้ำอยู่ตรงข้างนอกค่ะมองออกไปเห็นวิวเลย city view แล้วก็นี่เข้ามาห้องน้ำถามว่าถ้าคนแบบกลัวตึกมองเห็นเราก็ปิดเลยจ้า เฮ้ล็อกเสร็จปุ๊บก็จะเป็นผนังสนิมเท่ๆผนังหนึ่งให้เราได้ถ่ายรูปใครจะไปรู้ว่าฉะเชิงเทราจะมีที่พักที่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเก๋ดีค่ะชอบอันเนี้ยมันเป็นห้องมุมคือเบอร์5อ๋อทั้งตึกจะมีห้องเดียวซึ่งอยู่ชั้น4เบอร์5นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงไหมคะจะได้เห็นว่าเพราะอันนี้มันมีห้องเดียวถ้าแฟนรายการมาตามรอยอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมันมีห้องเดียวฉันต้องแย่งชิงกันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้อง7ห้อง7ก็จะมีทั้ง4ชั้นเลยแหละ เราก็จะผ่านสีเขียวเท่ๆของเรามาเรื่อยๆแล้วก็ ห้องนี้นี่คือดีอ่ะคือเราชอบอ่ะเนี่ยก็จะมีระเบียงให้เรานี่ feeling แบบเนี้ยในความห้องที่มีไซส์ที่กำลังพอดีแต่เขามีการแบ่งสัดส่วนได้เก๋มากเลยอ่ะแล้วนี่ก็จะเป็นห้องน้ำล่ะแล้วที่สำคัญคือห้องน้ำไม่ได้เล็กด้วยนะเป็นห้องน้ำที่ไซส์แบบเหมาะสมกลมเกลียวกันเลยทีเดียวมาเที่ยวฉะเชิงเทราเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะคนกรุงเทพที่มาแต่ว่าเราก็ฝากไปถึงเพื่อนๆรอบๆเลยก็ได้ค่ะบางคนจะอยู่ปราจีนสระแก้วนครนายกที่ไหนก็ตามแต่คือเส้นทางนี้ของเราก็ขับมาใกล้ๆแล้วก็แบบ เที่ยวก็ค้างสักหนึ่งคืน มาที่นี่นะแต่ว่า ลงตัวอยู่นะ ลงตัวอยู่นะ ราคาเป็นยังไงอะเราอยากรู้เหมือนกันอะราคาอย่างห้องนี้เท่าไหร่อะพี่นัทรู้ไหม
1,500
อ๋อเหรอ 1,500 สองคนเนี้ยเหรอห้องหนึ่งคือ 1,500 รวมอาหารเช้าแล้วสองคนเนี้ยเหรอ ถูกมาก จริงเหรอก็คือทุก type คือเท่ากันเลยเนาะ สุดยอด แล้วก็ที่เราชอบนะคือมาที่เดียวก็ครบอยู่เลยแหละอันนี้นะคะอ่ะให้เห็นสัดส่วนของห้องถ้าเราเอาทุกอย่างมาปั้นรวมกันเนี่ยก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่ได้เล็กนะที่กำลังดีเลยแหละแต่พอแบ่งสัดส่วนก็ดูมี layer ถือว่าจริงๆออกมานอกกรุงเทพมหานครแค่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็มาเจอสิ่งนี้
ถุงผ้านั้นเขาให้ยืมไปช้อปปิ้งนะ เพราะว่าเขาลดพลาสติก
จริงปะ
จริงครับ
มันไม่คือให้ยืมมาไปช้อปปิ้งเหรอ
จะไปซื้ออะไรก็หยิบไปได้เลย
ก็คือ ซื้ออะไรก็หยิบไปได้เลย แล้วก็เอามาคืน ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความสำคัญกับโลกใบนี้ I love you อุ้ยแจม